สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา เวลานักเรียนนักศึกษาเนี่ยไปข้างนอกเนี่ย โทรศัพท์แบตหมดเนี่ย นักเรียนนักศึกษา ทำยังไงส่วนมากเนี่ยก็จะมีพวก power bank ใช่ไหม นี่ตัวอย่าง แล้วนักเรียนนักศึกษาพอรู้ไหมว่า power bank สองอันนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างไร อ่ะที่ดูเผินๆแน่ๆแล้วก็คือว่าสี แล้วก็ดีไซน์สติกเกอร์ของมันต่างๆ ที่มีอยู่ ใช่ไหมครับ แล้วพอจะทราบกันไหมว่าเราจะดูได้ไงว่า อันนี้หรืออันนี้เนี่ย แบตเนี่ย อันไหนมันจะอึดมากกว่ากัน มันก็มีส่วนของตัวเลขใช่ไหมเหมือนอันนี้ จะมีเลขเขียนไว้ข้างๆตัวนี้ ส่วนอันนี้จะมีเลขเขียนไว้ข้างหลังถูกไหมครับ แล้วนักเรียนนักศึกษาพอจะทราบไหมว่า ทั้งสองอันนี้เนี่ย มีหน่วยความ จุ ของ power bank เนี่ยทั้งสองอันนี้เนี่ยเรียกว่าอะไร นักเรียนพอจะทราบกันไหม ไม่รู้กันใช่ไหมครับงั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมา เรียนเกี่ยวกับว่า power bank ทั้งสองอันนี้เนี่ย เขามีหน่วยความจุเรียกว่าอะไรกันครับผม